มีผู้ อายุน้อยที่สุดอุตส่าห์ขึ้นมาขอบคุณพระเจ้าของเรา ก็นึกไปถึงว่าพี่น้องเราจะมีใจที่อยากจะขอบคุณพระเจ้า เราทุกคนไม่ใช่เป็นนักร้อง แต่เป็นนักขอบคุณพระเจ้านะคะก็ฉันถามบอกว่า เนี่ยที่นั่งอยู่แถวหน้าบอกว่าอยากร้องเพลงไหมอยาก แต่ว่าฉันยืนไม่ไหวไม่เป็นไรจัดให้นั่งเลย แต่แล้วรวมสิริอายุแล้วนะพี่น้องรู้ไหม เอาหากันแล้วกันนะ รวมแล้ว 1,388 ก็เลยขอบคุณพระเจ้าเลยทีนี้เพลงที่เราร้องอยู่ในกลุ่มพระพรเนี่ยฉันย้ำอยู่ตลอดเวลาว่าเพลงชีวิตคริสเตียนมันมีความหมายไม่ใช่ร้องเพื่อ เพราะ ร้องเพื่อขอบคุณพระเจ้าร้องแล้วให้จำความหมายของเพลงว่าคืออะไร ดังนั้นเราจึงอยู่ในเพลงชีวิตคริสเตียน291ฉันก็เลยบอกว่าพี่น้องถ้าจะขึ้นมาร้องเพลงเนี่ย คุณไม่ใช่ขึ้นมาเพื่อมาอวดให้คนเขารู้ว่าเสียงคุณเพราะนะแต่คุณต้องมีท่าทีว่าคุณขึ้นมาร้องเพื่อขอบคุณพระเจ้า อันนี้ต้องระมัดระวังท่าทีด้วยเสร็จแล้วเนี่ย ในนี้เพลงไอ้เนี่ยมันเกี่ยวกับชีวิตเราโดยตรงเลยอย่างเช่น ข้อ4เนี่ยก็บอกชัยโยโลหิตพระเยซูคริสต์ชัยโยประเสริฐชัยโยความรักอันประเสริฐ ฉันคิดถึงครอบครัวฉัน ของข้าพเจ้านี่นะ ฉันไม่เคยขึ้นมาเป็นพยานในโบสถ์นี้เลย แต่ฉันจะเป็นประกาศเป็นพยานอยู่ในกลุ่มเล็กๆไม่ว่าคนนั้นจะเป็นองคมนตรีหรือผู้ว่าถ้าจังหวะมาถึงฉันประกาศทันทีเลยใน 4-5 คนนั้น แต่ว่าในเวทีในโบสถ์นี้ ที่ครอบครัวนี่เป็นเกิดครั้งแรกในชีวิตเปิดโบสถ์นี่62 ปีมาแล้วเนี่ย ฉันไม่เคยขึ้นมาเป็นพยานให้พี่น้องฟังเลยว่าพระเจ้านำครอบครัวเราไล่ความรอดยังไง แล้วปีนั้นที่มีการประกาศเนี่ยครอบครัวเราเป็นครอบครัวแรกที่เชื่อพระเจ้าทั้งหมด10 กว่าคน นี่คือการทรงนำของพระเจ้าที่พระเจ้าเรียกเรา แล้วทำไมร้องเพลงนี้ทำไมถึงนึกถึงความหมายของเขาเพราะคุณแม่ป่วยหนักมากๆเลย หมอไม่มีทางรักษาแต่เมื่อมาเชื่อพระเจ้าปั๊บเนี่ย พระเจ้าก็รักษา ทั้งฝ่ายร่างกายและฝ่ายจิตวิญญาณด้วย ไม่เพียงแต่เท่านั้นนะพวกเราครอบครัวมีความทุกข์มากเลย แต่เมื่อเรามาเชื่อพระเจ้าปั๊บ พระเจ้าให้เราออกจากความทุกข์วันนี้เช้าวันนี้จันชาติฉันขอบอกว่าจันชาติสิ่งที่คุณเทศไว้น่ะสิ่งที่ฉันเตรียมไว้ในวันนี้ในบ่ายวันนี้เลยฉันพูดกับในกลุ่มตลอดเวลาบอกว่าเพลงนี้คือเพลงการประกาศ เพลงการประกาศนะคะสองออกจากความยากลำบากและจริงด้วยหลังจากมาเชื่อพระเจ้าปั๊บเนี่ยพระเจ้าก็นำธุรกิจของเรา ไม่ลำบากมากจนกระทั่งไม่ลำบาก สามออกจากความทุกข์ใจคุณแม่ป่วยเนี่ยครอบครัวลำบากนะทุกข์ใจไหมทุกข์สาหัสมากเลย ดังนั้นร้องเพลงนี้จึงมีความหมายเป็นอย่างมากในชีวิตของเราจึงเป็นเหตุให้เราทุกคนเนี่ยพร้อมใจกันขึ้นมาขอบคุณพระเจ้าไม่ใช่เธอตัวข้าพเจ้าเองทุกคนที่ร้องเพลงนี้ทุกคนบางทีพระเจ้าแตะใจเขาด้วย จึงทำให้เขาอยากมีส่วนขึ้นมาขอบคุณพระเจ้า ในข้อ2เนี่ย แม้ข้าเหน็ดเหนื่อยเพราะบาปพระองค์ก็ประทานเรี่ยวแรง แล้วคุณรู้ไหมแบบบาปของเราคืออะไรบางครั้งบางคราวเราอยากจะชนะบาปชนะแห่งความ ไม่พอใจความโกรธหรือชนะบางทีในหนุ่มที่นี่มีไหมชอบดูหนังโป๊กรุณาหยุดได้แล้วนะแล้วก็ดูมือถือ เสร็จแล้วเนี่ย เราจะดูจากตรงนี้ได้ยังไงพระเจ้าประทานเรี่ยวแรงเรี่ยวแรงคืออะไรพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราใช้ความพยายามของเราเราจะล้มเหลวแต่ถ้าเราขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ปั๊บเนี่ยเราจะ กำลังจากพระเจ้าจะทำให้เราชนะบาปชนะสิ่งที่เราไม่อยากจะทำแต่พระเจ้าจะช่วยเราให้เรา ไม่ทำตรงสิ่งนั้นได้ และทีนี้ย้อนกลับมาที่ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งน่ะได้ยินเสียงพระเจ้าเรียกข้าให้มาเข้าเฝ้า ถ้าพี่น้อง ในโบสถ์เราเนี่ยวันนี้ได้เข้าไปฟังคุณพีพูดบอกว่า เราแต่ละคนมีของประทาน รู้ไหมถ้าคุณเข้าหาเรียกหาพระเจ้าปั๊บเนี่ย พระเจ้าบอกว่าได้ยินเสียงพระเจ้าเรียกให้มาเข้าเฝ้า ถ้าคุณไม่มีได้ยินเสียงจากพระเจ้าคุณไม่มีได้ยินอะไรมากจากพระเจ้าคุณทำงานสเปะสปะ ไม่รู้จะไปทางไหนเลย ดังนั้นไม่ต้องรีบร้อนเข้าหาพระเจ้าและพระเจ้านำคุณ โอเคนะนี่สั้นๆเหมือนกับเทศนาเลยเนาะ <laughs> เดี๋ยวทีนี้วันนี้ฉันก็เป็นคนรักจำเป็นด้วยก็เลยมานำพวกนี้ พี่น้องให้เราฟังด้วยความขอบคุณพระเจ้าแล้วก็คิดถึงความหมายของเพลง ว่าชีวิตเราอดีตเราเป็นคนยังไง ล้มเหลวยังไง หมดหวังยังไง สิ้นหนทางยังไงแต่เมื่อมาพบเจ้าพบความหวัง ไม่สิ้นหนทางด้วยนะโอเคนะ เป็นคนรักจำเป็นนะคะผิดพลาดขออภัยด้วย ยืนอยู่ก่อน ขอโทษพี่น้องท่อนสำคัญฉันลืมไป ข้อที่หนึ่งร้องไห้อันนี้คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับครอบครัว ตอนที่คุณแม่มาเชื่อใหม่ๆ หลังจากเชื่อใหม่ๆ2 เดือนปั๊บซาตานมันก็เล่นงานไม่หยุดนะฮะทำให้คุณแม่อยู่ดีๆเนี่ยท้องขึ้นมาใหญ่มากเลยอยู่ดีๆช่วงนั้นที่60 ปี 60 กว่าปีก่อนเนี่ยไม่มีใครสอนฉันคืออะไร คุกเข่าลงไปนะคุณแม่นอนอยู่คุกเข่าลงไป ขอพระองค์เมตตาขอพระองค์เมตตา3 ชั่วโมง ขอความเมตตานี่ถึงทำให้ร้องเพลงถึงความหมายลึกซึ้ง ขอความเมตตาจากพระเจ้า3 ชั่วโมงเต็มๆขอ น้องสาวยุพา เห็นคนแก่เขาว่าถือไม้เท้าฟาดลงไปในท้องแม่ ขึ้นมาหายเลย นี่คือการอัศจรรย์นี่คือเป็นพยานครั้งแรกในชีวิต 62 ปีที่ฉันยืนขึ้นมาวันนี้ พระเจ้าจะนำยังไงฉันจะเชื่อพระเจ้านำฉันไม่ใช่ขึ้นสเปะสปะ และนี่คือโอกาสที่จะขอบคุณพระเจ้าก็ถึงเวลาแล้วที่จะมากิติคุณไม่เคยขอบคุณพระเจ้าสักครั้งหนึ่งมีวันนี้ที่ขึ้นมาขอบคุณ แล้วก็ขอบคุณน้องอาจด้วยบอกน้องอาจ นักร้องนี่เขาไม่ใช่นักร้องคุณห้ามเล่นน้องดนตรีนำพวกเราคุณตามหลังพวกเรา เสร็จแล้วขอบคุณพระเจ้าน้องอาจนะโอ้เอาล่ะเชิญค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับกลุ่มพระ